เราขออนุญาตเรียนถามท่านนะคะ
ครับ
เรื่องบทบาทของคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาในการขับเคลื่อนรัฐบาลดิจิทัลมีบทบาทยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นผมขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะทำไม เป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มาเกี่ยวข้องกับงานของฝ่ายบริหารนะครับเดี๋ยวประชาชนจะสงสัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะได้บัญญัติให้วุฒิสภาเนี่ยมีหน้าที่ในการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศนะครับ ก็เป็นคือไปติดตามการปฏิรูปประเทศของฝ่ายบริหารนะครับ
ค่ะ
นะฮะฮะทีนี้ในแผนการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับก็มี มีทั้งหมดเนี่ย สิบกว่าด้านสิบสามด้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การปฏิรูปประเทศด้านการบริหารการแผ่นดินเนี่ย <coughs> ก็เป็นหนึ่งใน ในแผนการปฏิรูปประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่และอำนาจของ อ่าวุฒิสภาในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศนะครับซึ่งเป็นงานของคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภานะครับ เอ่อมันมีประเด็นปฏิรูปที่ที่สำคัญเนี่ยอยู่ห้าประเด็นนะเป็นประเด็นใหญ่ๆที่ว่าถ้าต้องทำยากนะครับทำแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ ยกตัวอย่างเช่นระบบฐานข้อมูลของระดับประเทศนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอยู่ในแผนการปฏิรูปประเทศเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยสิบเก้ากระทรวงหนึ่งสำนักนายกเนี่ย
ค่ะ
แต่ละแต่ละกระทรวงเนี่ยมี Big Data ของแต่ละกระทรวงแต่ขึ้นเป็นแท่งๆไม่สามารถเชื่อมโยงกัน นะฮะหรือเชื่อมโยงกันน้อยมากใช้ประโยชน์ร่วมกันได้น้อยมากอันนี้เราก็ต้องปฏิรูปตรงนี้นะครับ ทีนี้มาถึงในระดับพื้นที่ ก็คือในระดับจังหวัด ก็มีการบริหารงานในระดับจังหวัดซึ่งตรงนี้สำคัญเป็นหัวใจเพราะว่า จังหวัดเนี่ยนะครับแล้วก็อำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับให้บริการประชาชน ตรงนี้ก็มีการปฏิรูปเหมือนกัน ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในระดับจังหวัดนะครับ ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ เคยทำการศึกษาไว้ว่าการปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินในระดับจังหวัดเนี่ยจะต้อง ทำอะไรบ้างนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกันสิบเอ็ดประเด็น
ครับ
หนึ่งในสิบเอ็ดประเด็นนั้นก็คือ จังหวัดจะต้องมีศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จถือเรียกก็ถือเราเรียกกันว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า one stop service เกิดขึ้นในระดับจังหวัดนะครับ นี่ในช่วงที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยได้ไปติดตามเสนอแนะเร่งรัด การปฏิรูปประเทศด้านนี้นะครับโดยเฉพาะเน้นเรื่อง การให้บริการประชาชนในระดับจังหวัดนะครับ
ครับ
เราได้เดินทางไปจัดสัมมนาทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เพื่อดูว่ามีปัญหา ข้อเท็จจริงอะไรเป็นอย่างไรเพื่อจะมาวางแผนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็หลังจาก ไปทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องการจัดตั้งศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จระดับจังหวัดเนี่ยนะครับหรือเรียก One Stop Service เนี่ยนะครับกระทรวงมหาดไทยได้ทำไปเยอะแล้วนะครับโดยใช้ศูนย์ดำรงธรรมนะฮะศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนะครับเป็นเป็นตัวขับเคลื่อนนะตอนนี้ในส่วนของการจะเกิด ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จได้เนี่ย ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันแต่ละกระทรวงจะต้องเชื่อมโยงกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ในจะมีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งเรียกว่าสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ขึ้นตรงกับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็ได้ไปประสานงานกับทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะผลักดันให้เกิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จนี้ให้ได้นะครับ ก็ได้มีการ ตกลงกันนะครับว่า เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ถึง เจ็ดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับ สำนักงานกพลอะไรต่ออะไรนะครับเจ็ดหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ขณะนี้ก็ ทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเนี่ยได้จัดทำแอปพลิเคชัน เรียกว่า Citizen Portal เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช้ชื่อภาษาไทยว่าทางรัฐ
ครับ
อืม
ทางรัฐรัฐะนะครับรัฐะคืออันนี้เป็นข้อมูล
ค่ะ
ที่ภาครัฐจะให้บริการประชาชนประชาชนเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถ เข้าไปหาได้ว่า ยกตัวอย่างว่าตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ย
ค่ะ
รัฐ ให้สวัสดิการอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้างตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
ครับ
เราขับรถไปโดนใบขับโดยใบใบใบขับใบสั่งนี้นะครับจะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนอะไรจะสารพัดราคาที่ดินเราเป็นยังไงตอนนี้นะอันนี้นะครับเป็นเรื่องการให้บริการประชาชนนะครับ ส่วนที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่เป็น Biz Portal เป็นการให้บริการ ภาคประชาชนในในการดำเนินธุรกิจนะครับ ว่าจะต่อไปเนี่ยจะจะตั้งร้านค้า หรือ ทำอะไรเนี่ยจะขออนุญาตยังไงก็ทำผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นว่าชาวบ้านอยากจะเปิดร้านเสริมสวยก็ต่อไปก็
ค่ะ
ส่ง ความต้องการตรงนี้ผ่านผ่านแอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันนี้ได้ และต่อไปเนี่ยใบอนุญาตจะออกมาเลยนะ ระบบพวกนี้จะทำให้เกิดความรวดเร็วประหยัด เวลาในการเดินทางประหยัดงบประมาณในการเดินทางเกิดความรวดเร็วสะดวกด้วยนะครับตรงนี้กำลังทำอยู่นะครับ